สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้คลิปยามเย็นยั่วๆยามเย็นนะคะ เป็นน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิเงินล้านสูตรเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ใครได้ทานแล้วติดใจนะคะ หรือใครยังไม่อยากอ่ะยังไม่ได้ทานนะคะ แค่เห็นภาพนี้ก็น้ำลายไหลนะคะ ต้องรีบทักมาเลยนะคะ เราส่งทุกทุกทิศทั่วไทยนะคะ ทุกทิศทั่วไทยเลยในขวดละ แปดออนนะคะ บรรจุแปดออนในขวดแก้วปลอดภัยนะคะ สะอาดปลอดภัย เราคำนึงถึงใส่ใจผู้บริโภคนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททั่วไทยนะคะ มีจัดส่งทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหนนะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคตะวันตกนะคะ ท่านสามารถที่จะ ได้ลิ้มลองนะคะ รสชาติของน้ำพริกกะปิแบบเข้มข้นของครัวเงินล้านกันเลยนะคะ ว่าอร่อยอย่างไงนะคะ เพราะทุกคนที่ซื้อไปหรือว่าได้รับประทานเนี่ยต่างก็หลงไหลในรสชาติมากๆว่าเข้มข้นนะคะ บางคนก็บอกว่าเขาไม่เคยทานน้ำพริกกะปิที่มีรสชาติที่เข้มข้นได้มากๆถึงเครื่องได้ขนาดนี้เลยนะคะ ต้องน้ำพริกเงินล้านนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะที่ ไลน์ ไอ ดี ที ยู เค ห้าแปดห้าแปด นะคะ หรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสี่ สองหกสาม เก้าเก้าห้าหก นะคะ ศูนย์หกสี่ สองหกสาม เก้าเก้าห้าหก เพียงท่านทักมาท่านก็จะได้ลิ้มลองน้ำพริกที่แสนอร่อยที่สุดจะเข้มข้นของเราเลยนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์นะคะ ออเดอร์ที่จะส่งไปให้กับลูกค้าวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เสร็จก็เสร็จยามเย็นเหมือนกันนะคะ พอเราแพ็คตอนเย็นตอนเช้าเราก็จะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากทานก็ทักเข้ามาเลยนะคะ วันนี้ก็มีส่งไปต่างจังหวัดนะคะ มีโคราชนะคะ แล้วก็มีที่เมืองเลยนะคะ เมืองเลยก็ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดออกมาบอกว่าชอบมากนะคะ อร่อยมาก เข้มข้นมาก ถูกใจจริงๆ เป็นรสที่ลูกค้าทานเลยนะคะ น้ำพริกกะปิเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ตำจะให้อร่อยเนี่ยตำได้ยากนะคะ จะต้องแบบมีเทคนิคในการตำจริงๆนะคะ น้ำพริกเงินล้านของเรานะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ถึง สามถึงสี่ เดือนนะคะ จริงๆค่ะ สามถึงสี่ เดือน โดยที่รสชาติเขาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สีสันยังคงเดิมนะคะ หน้าตาเขายังเหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างรสชาติจะอร่อยด้วยซ้ำไป เพราะว่าน้ำพริกกะปิยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งเข้มข้น เพราะว่าเขาจะงวดลงไปเรื่อยๆนะคะ ถึงพริกถึงขิงลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ ที่บอกนะคะ น้ำพริกของเราหัวใจของเราก็คือว่าที่เก็บได้นานเพราะอะไร หนึ่ง วัตถุดิบที่เราเลือกมาเกรด A ทำสะอาดนะคะ ทำสะอาดแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราทำทานเองนะคะ เราก็จะทำเหมือนที่แบบเราทำทานเองให้ลูกค้าได้รับเหมือนที่เราทานนะคะ อยากให้มอบสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคนะคะ สองนะคะ นอกจากวัตถุดิบที่จะสดสะอาดแล้วเนี่ยก็คือเราก็คือทำใหม่สดทุกวันนะคะ แล้วก็ส่งออเดอร์ตามที่ลูกค้าต้องการตรงนั้นก็คือทำปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่า น้ำพริกของเรานะคะกะปิของเราที่ใช้เคยเคยแท้จริงๆนะคะ เอามาอบให้สุกให้หอมนะคะ เป็นเป็น การพาสเจอไรส์นะคะ ซึ่งปลอดภัยมากๆเลยสามารถที่จะเก็บได้นานนะคะ อันนี้รับประกันได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ